สวัสดีตอนห้าโมงเช้านะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบนะคะ ก็จะมาเก็บผักไปฝากน้องสาวนะคะ วันนี้ตอนเย็นแม่เจี๊ยบจะไปบ้านน้องสาวที่เขตอารีเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะเก็บผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปฝากน้องเนาะ เราก็จะเก็บกะเพรานะคะ นี่ค่ะดอกเยอะมากนะคะ ต้องตัดเนาะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งงามงามค่ะ งามจนจนแก่นะคะ ไม่กล้าเก็บกิน อันนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งจีนเราก็จะเก็บไปฝากน้องด้วยเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วแล้วก็ผักบุ้งแดงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผักบุ้งแก้วเย็นตาโฟค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วที่ใช้กับเย็นตาโฟนะคะ ก็จะยอดอวบหน่อยนิดนึง อันนี้เป็นผักบุ้งแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักสวนครัวกันเนาะ เก็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้ามีอยู่หน่อยๆนะคะ มีไม่เยอะเป็นแขนงเนาะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ที่เราเก็บเมื่อกี้ นี่กะเพราวันนี้ได้ผักไม่เยอะนะคะ นี่เป็นผักบุ้งแก้วนะคะ กำหนึ่งเลยนะคะ ปลูกใส่ในกระถางเนาะ นี่ก็ผักบุ้งแก้วกับผักคะน้านะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนได้กำหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกะเพราค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย ผักปลูกในพื้นที่น้อยๆเนาะ ได้เก็บกินแล้วก็ยังได้เก็บฝากเพื่อนด้วยนะคะ อันนี้จะทำเมนู ทำเมนูอะไรนะ วันวันนี้เราจะทำอะไรนะ อันนี้จะทำไก่ยอ ไก่ยอแล้วก็ลูกชิ้นเนาะ อันนี้ก็หมักมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หมักมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืน มาทำไก่ยอเนาะ แล้วก็ทำลูกชิ้นกิน วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างอะฟ้า
ยำปูม้า
ยำปูม้า
ก็ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดแล้วก็มีลูกชิ้นเนาะ แล้วก็
ยำรวม
ไก่ยอยำรวมโอ้หลายอย่างนะ แล้วไอ้นั่นอะสิงคโปร์อะไรนะ
ลอดช่อง
ลอดช่องสิงคโปร์ โอเค จะน้ำมันทา ขอใช้มือนะ ที่ล้างมือเรียบร้อยแล้ว ต้องใช้น้ำมันทาหน่อยนิดนึง ไก่ยอ ทำเองกินเอง เสร็จแล้วหนึ่งอัน เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ไม่ซื้อ
แล้วก็มีขนมเทียน แล้วก็ข้าวต้มผัด นึ่งไปด้วยกันเลย ปิดฝา <laughs> happy เหรอ ดูทำดูท่าทาง happy อะไร happy ให้ดูหน่อยเร็ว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 
ไปไป
ไหนหันหน้ามาทางนี้แล้ว
เรียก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 
หันหน้ามาให้ป้าดูหน่อยเร็วๆ happy happy ทำไง เร็ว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 
happy ลูก happy happy
โอ้โห
happy
โอ้โห อันนี้อันนี้ happy ไหมเนี่ย เล่นกับน้อง ไปไปเล่นกับน้อง โอ๊ยทำอะไรน้อง อร่อยไหมลูก โอ้หนูป้อนพี่เหรอลูก โอ้ยเก่งเก่งอ่ะพี่ลาติฟ้ากินกับน้องค่ะ โอ้เก่งลูกเก่งเก่ง อันนี้ยำปู ทำยำปู เราทำลูกชิ้น ไม่ต้องเอาลูกใหญ่เนาะ เอาลูกเล็กๆนี่ใส่น้ำมัน นี้ อ่ะไม่ทำลูก ล้างมือแล้วนะ ปั้นมือทำลูกชิ้นสดปั้นมือ ลูกนี้ลูกใหญ่หน่อย ทำไม่สวย ลูกชิ้นของเราเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือไก่ยอ ไก่ยอไม่จะตัดดูเมื่อกี้นะ เพราะว่าจะได้เช็คด้วยว่าเขา เขาสุกหรือยัง นี่ไก่ยอของเรา สุกเรียบร้อยแล้ว
อยากดูอ่ะ
อันนี้ยำปู หม้อไปเลยเลย อืมกลิ่นหอมมากเลย อันนี้เราใส่มะม่วงใช่ไหม ยำปูแบบใส่มะม่วง อืมไม่มืดเลย อืมน่าอร่อยมาก ปาด โอเค ลูกชิ้นก็เสร็จเรียบร้อย
จะน้ำท่วมอีกละ อาจารย์ พอแล้วนะลูกกินเยอะแล้ว
ตำเลย
เดี๋ยวเราเคลียร์ที่
ปาด ตำกุ้งสด ส้มตำกุ้งสด แซ่บกว่าร้านก็อยู่นี่ละเด้อป่านนี้
สุดเราเอง
<laughs> แซ่บแซ่บ ให้ห้าดาวเลยนะฟ้า ยังเหลืออย่างอีกฟ้ายังเหลืออันยังเหลือสิงคโปร์เนาะ อะไรนะไอ้ลอดช่องสิงคโปร์
กับตีสองนะ
เอ้ยสงสัยมื้อนี้ได้กลับตีสามตีสี่มื้อละเด้อบาดนี้พุ่นนะ เบิ่งจานเบิ่งจาน จานไม่ใช่น้อยๆเลย <laughs> ไม่ใช่เล็กๆเนี่ย อันนี้ลูกชิ้น มาดมีแต่แนวแบบ แซ่บๆมื้อนี้ หนังไก่ก็มี เป๊ปซี่ เป็นไงบ้าง โอเคไหม ผ่านใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
อุ๊ย ไม่สวยนะ
สวยเหลือไปไหน จะเป็นทำเป็นรูปดาวบ่จังว่าสวย
<laughs> ไม่รู้ว่าจะกินอะไรก่อนดี
เออ
เดี๋ยวนึกก่อนจะกินอะไรก่อน
เหมือนกัน
อืมนี่ไง มีแต่แนวแสบๆไหนยำ อร่อยมาก
เธอก็เลยรู้สึกว่าไอ้เมื่อกี้ที่ได้ยินอ่ะ คือกุญแจเนี่ยไปโดนหลังคาเธอแน่เลย และเป็นรอยบุบเมื่อกี้นะ ครับ มีรอยเนี่ย เจ้าของรถ หรือผู้เสียหาย ก็เลยตะโกนถามขึ้นไปสวนขึ้นไปบอกขอโทษนะคะ
เกิดการฆ่าโหดกันเกิดขึ้นอีกแล้วเพื่อนรักต่างวัยค่ะอยู่ๆก็คว้า
โอ้ ฆ่ากันได้ทุกวันเนาะข่าว
เข้าไปทุบห้องน้ำในขณะที่เพื่อนกำลังอาบน้ำเอามีด
ว่าอยู่ไทยอันตราย
อืม
ปาดคอ
น่ากลัวมาก
ผมกลัวไง
ตายคาตาเมียที่กำลังป่วยติดเตียงอยู่เลยค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรกับใครก็ ก็ตาย
ฆ่ากัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคนเป็นภรรยาช็อกเลยและนี่คือสภาพที่เกิดขึ้นเลือดที่สาดยังมีรอยเท้าของคนก่อเหตุที่ย่ำเลือดเปื้อนเดินอยู่เลยอะ
ทุกวันนี้แทบไม่อยากเปิดดูข่าวเลย
ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช คนที่ตายคือคุณประสิทธิ์อายุหกสิบเจ็ดปีนะ นอนจมกองเลือดคอเนี่ยหวิดจะขาดเลยนะสภาพร่อนต้นเพราะอาบน้ำอยู่ไงอยู่ในห้องน้ำอาบน้ำอยู่ นอกจากนั้นค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วได้ยินเสียงคือคุณอุทัยอายุหกสิบ ปีเป็นเมีย นอนป่วยติดเตียงไม่สามารถลุกไปไหนได้ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปอ่ะเธอยังหวาดกลัวอยู่เลยนะ พอตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถาม
น่าสงสารเนาะ
ตัวคุณอุทัยบอกว่าคนที่เอามีดพระเข้าไปเฉือนคอผัวฉันจนตายเนี่ย
เมียก็ยิ่งนอนติดเตียงอยู่
ชื่อกิติพล
อืม
อายุสามสิบแปด เขาเป็นเพื่อนรักกันแต่เขาอายุ
อร่อยมาก
วันนี้ไม่รู้เกิดอะไร
อร่อยจนไม่รู้จะกินอะไร
อยู่ๆกิติพลทำหน้าทีมข่าวเข้ามาในบ้าน
กินอะไร
ตะโกนถามว่าปติกอยู่ไหน
อืม
ตัวของคุณอุทัยก็คิดว่าอ๋อเข้ามาหา
หนังไก่ก็แซ่บแซ่บ
ทำไมถึงไม่มาด้วย
หนังไก่อร่อยมาก
อยู่ในห้องน้ำกำลังอาบน้ำสักพักกิติพลค่ะเดินเข้าไปแล้วถีบประตู
กรอบมาก ว้าว้า อันนี้ทำลอดช่องสิงคโปร์ อันนี้สีเขียวอัญชันเอ้ยสีเขียวอัญชัน เอา
เออสีเขียวอันชันนั่นเอง เฮ้ยสีเขียวไม่เตย
เอา
โอ้ย
คนละอย่างกันเลย
ก็นึกว่าพูดถูกแล้ว
อัน อันนี้อะ ทำลอดช่องสิงคโปร์อันนี้สีเขียวใบเตยอันนี้สีเขียวอัญชันใช่ไหมฟ้า
สีฟ้าสิ
โอ้ยกว่าจะได้กินเนาะกว่าจะได้กินอันนี้สีฟ้าเหรอเอ้ยสีฟ้าทำไมมันเหมือนสีม่วง ฟ้าเข้มเนาะ
เออเดี๋ยวก็ฟ้า
เหรอ
แต่ละคนน้องก็ฟ้า
อันนี้ <laughs> อันนี้สีอะไร
อันนี้สี เอ่อ
สีอย่างนี้
สีสีแดงแต่ว่าอยากให้เป็นสีชมพูแหละ
ไม่สีแดงแต่ว่า <laughs> สีแดงตอนนี้กลายเป็นสีชมพู เพราะว่ามันมีสีเขียวจากไอ้ใบเตย
แม่สีด้วยนี่
<laughs>
แม่เปลี่ยนสีดิ
ลองทำครั้งแรกเนาะ <laughs> จะได้กินไหม
แบ่งเป็นเม็ดเม็ดนี่
วิเดือดเดือดน้ำเดือด ยังใช่ไหม
หวานค่ะ
ต้องให้เดือดกว่าเดิม
ยังมันต้องฟองปุ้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 ง
บอก บอก <laughs> ถึงจะได้กินใช่ไหมโอ้ยกว่าจะได้กินเนาะ
เออ
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ
ก็ฝากเนาะ
เที่ยงคืนแล้วนะนี่
ของหวานตอนเที่ยงคืน
ทำของหวานตอนเที่ยงคืน
คือถ้าเราอยากกินลูกชุบเนาะ
พี่จะพี่ว่ารอบหน้าพี่จะทำลูกชุบ
อยู่ว่า
จริงเดี๋ยวไปหาซื้อผงวุ้นก่อนมันต้องใช้ผงวุ้น
มันจะไม่ทำสองวันพอดี
ไม่ทำได้พี่ดูแล้วโอ้ยพี่บอกเลยว่าง่ายมาก
ดูแล้ว
เออพี่ดูแล้วมันง่ายมากแต่ว่า
กว่าจะกวนกว่าจะ
ปัญหาตรงที่ปั้นนั่นแหละ ห่วยห่วย
เหมือนลูกออสเลยดูดิ เหมือนลูกออส
คิดเหมือนพี่เลย
ดูดูดู
เขาทำสวยสวยดูดูเหมือนเหมือนลูกออสจริงๆวิแต่มันโอเคอยู่นะฟ้า
ต้องโอเคแล้วล่ะ ได้เฮ็ดแล้ว
พี่ว่าอยู่ว่ามันต้องได้เติมน้ำหน่อยหนึ่งไหมให้มันแบบเหลวๆหน่อยนิดนึงไหม มันจะได้แบบลงเป็น อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็ไม่ผ่านเว้ย ทำไมมันไม่เป็นเส้นอ่ะ
เดี๋ยวอีก
เอาน้ำพี่ใส่น้ำเยอะเกินไปเปล่า
สงสัย
เนาะ
เป็นมันเป็น
กลายเป็นก้อนจมๆอ่ะ
อืม
เละๆไปเลยอ่ะ ผิดสูตร <laughs> มันกลายเป็นน้ำไปเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่อุ้ยอะไรเนี่ย
มันเลยเจือจาง
ถ้าเราใส่แบบว่าไม่เพิ่มน้ำเมื่อกี้มันก็เป็นแบบไอ้นี่เกินไปอ่ะเนาะ
อืม
น่ะ ดูโอ้โหดูว่ามันต้องให้น้ำเดือดบุ๊กบุ๊ก
อืม
จริงไหมมันต้องให้น้ำเดือดแบบ
แต่มันก็เดือดแล้วนะ
เดือดแต่ว่าเราเราใช้ไปแล้วมันก็เหมือนกับว่า
น้ำอ่ะ
ดู
ลอยอยู่เดี๋ยวมันก็ลอย
ลอยอยู่เนาะ
มันก็ลอยหรือเปล่า
สูตรไหนอีกเนาะ
สู่ชีวิตคักลอดช่องสูตรนี่
ลอดช่องได้กินไหมเนี่ยเออเดี๋ยวมัน
สีหนึ่งก็สูตรลูกอ๊อดสีนี้ก็สูตรหยัง
ใช่ไหม
สูตรพยาธิ
ลอดช่องอย่างน้องสิ โอ้ยได้กินอยู่หรอกพี่ว่า มันอาจจะไม่สวยเนาะ แต่พี่ว่าอร่อยอยู่นะ
จ้ะ พนักงานทุก
พนักงาน โอเค สูตรไหนเนาะนี่เนาะ
โอเค
ไม่สวยแต่อร่อยอยู่นะพี่ชิมดูแล้วอร่อยมาก
ใครมองออกว่าเป็นลอดช่อง
<laughs> มันเหมือนอะไรเนี่ยโอ้ยผ่านไหมเนาะคืนนี้จะได้กินลอดช่องอร่อยไหมแต่พี่ชิมอร่อยอยู่นะเอออร่อยอยู่รสชาติโอเคอยู่ สีแดงโอ้ยไหลลงแบบ ไอ้นี่เลยอะเออพี่ว่าเมื่อกี้มันเป็นเพราะว่าน้ำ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 ต้มมันไอ้นี่เนาะ มันก็เลยไม่ ไม่สวยแบบนี้ เนาะสีแดงนี่แหละแต่ว่ากลายเป็นสีชมพูเปลี่ยนสี มองไม่ค่อยชัดเนาะ เนี่ยลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมตัวที่มันสุกแล้วมันก็จะลอยว่าตัวนี้คือไหม ไม่ไม่มันจะมีตัวยังไม่สุกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้มันจับตัวกันเป็นก้อน อุ้ย สวยงามอยู่เด้อตัวนี้ แต่ไม่เป็นเส้นเนาะ ครั้งแรก เราทำครั้งแรกเนาะไม่เป็นไรหรอก
ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
<laughs> ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ไม่ไม่ปรับปรุงสูตรเดี๋ยวรอบหน้าเราทำสูตรใหม่ <laughs> เดี๋ยวดูใน YouTube ก่อน สูตรไหนแบบโอเค สูตรนี้ลองแล้วเนาะสูตรนี้ไม่ค่อยโอเค จริงๆเขาทำโอเคแต่ว่าพี่อะทำไม่โอเค อันนี้ขนุนเนาะ ใส่ขนุน คุณ สาวสองสาว และแล้วลอดช่องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สมบูรณ์แบบมาก
แบบใด
แบบไดโน่นี่ ลอดช่องขำหนักมากเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแก้ตัวใหม่เนาะฟ้า รอบนี้อ่ะลองผิดลองถูกครั้งแรกเลยนะที่ทำเดี๋ยวรอบหน้าเราจะแก้ตัวใหม่ สงสัยแป้งจะหมดโรงงานแน่เลย เดี๋ยวทำสูตรใหม่ สูตรเขาดีจริงนะ แต่ว่าเราทำมัน มันไม่โอเค เพราะว่ายัง ยังไม่ได้แบบ ยังไม่เก่งเนาะ ทำครั้งแรก แล้วก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> ลองผิดลองถูกดู แต่ว่ารสชาตินี่บอกเลยว่าอร่อยนะ
ไม่ได้กินอยู่เด้
ชิมแล้วชิมแล้วพี่ชิมแล้วอันนึง มันหนึบมันอร่อยดีนะ แต่ว่ามันเส้นมันไม่โอเคอ่ะ เส้นมันไม่สวย
ลองกินกับ
เออ มันไม่งาม ใช่ เส้นมันไม่งามตา แต่ว่ารสชาติพี่ชิมดูแล้วมันหนึบดีอะอร่อยดี มัน มัน มันอร่อยอ่ะ
ไม่เคย ไม่